สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลยราชกุมาร ประสูติเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านการศึกษา พระองค์ทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา โดยทรงเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ อาทิ กิจกรรมงานสัปดาห์รักการอ่าน ทั้งยังทรงร่วมการแสดงในงานของโรงเรียน ทั้งยังทรงสนพระทัยในการบินตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยเสด็จไปประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ในรายการหนูน้อยเจ้าเวหา ด้วยพระองค์เอง โดยทรงลองฝึกการบังคับเครื่องบินชนิดต่างๆ ปัจจุบันทรงศึกษาต่อที่ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พระองค์ทีทรงเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ที่ทรงสนพระทัยในด้านศาสนา นอกจากจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านศาสนา เช่น เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน รวมถึงงานด้านจิตอาสาอย่างต่อเนื่องแล้ว ทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทย จะเสด็จไปทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ได้เสด็จไปยังวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2567 และในโอกาสนี้ทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระอริยวงศาตคญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอย่างนอบน้อม ทรงสอบถามถึงพระพลานามัยของสมเด็จพระอริยวงศาตคญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และทรงสดับพระโอวาทที่สมเด็จพระอริยวงศาตคญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงรับพระราชทานถวายวิสัชนา สนองพระปุจฉา ในเรื่องที่ทรงสนพระทัย พร้อมกันนี้ทรงเล่าถึงกิจกรรมที่ได้ทรงปฏิบัติในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่ได้เสด็จไปทัศนศึกษาที่จังหวัดอุบลราชธานี และทรงร่วมกิจกรรมต่างๆ กับพระสหายที่เดินทางมาจากประเทศเยอรมนี การปฏิบัติธรรมกรรมฐาน สวดมนต์ ทรงสมาธิ ณ วัดป่า และทอดพระเนตรเห็นถึงความลำบากของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบภายในวัดป่าซึ่งไม่มีไฟฟ้าใช้ เส้นทางคมนาคมยากลำบาก ทรงเลื่อมใสศรัทธา จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการติดตั้งระบบไฟฟ้าและปรับปรุงถนนทางเข้าวัด รวมถึงการเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวนา การทำนา และทรงนั่งเกวียน ซึ่งทรงประทับใจในทุกกิจกรรมที่ได้ทรงปฏิบัติในครั้งนี้ พระจริยวัตรที่งดงามของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ได้สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่ชาวประชาอย่างยิ่ง